สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินเพจ Eddy Smart Car นะจ๊ะวันนี้มีรถกระบะอีกแล้วนะครับต้องพูดว่าอีกแล้วแล้วกันมานำเสนอนะครับหลังจากที่มีรีวิวรถเก๋งไปแล้วหลายคันนะครับวันนี้กลับมาที่รถกระบะราคาถูกปีใหม่สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับคันนี้เป็นรถใช้งานที่แบบราคาคุ้มมากดูข้างๆอาจจะยังไม่รู้ว่ารุ่นไหนเรามาดูข้างหน้าดีกว่าคันนี้เลยครับ NissanNAVARA NP300 นะครับรุ่นที่อาจจะไม่ได้ยอดฮิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ผมขอออกตัวเลยนิดนึงว่าคันนี้ปีใหม่คุ้มมากออปชั่นเยอะนะครับใครมองหารถเอาไว้ใช้งานอยู่อยากจะได้รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับผมแนะนำคันนี้เลยออปชั่นก็ค่อนข้างครบนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์ที่คุณซื้อคันนี้ไปอย่างแน่นอนนะครับส่วนมันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเคยรีวิวไปแล้วแหละแต่วันนี้อยากจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกอย่างรวดเร็วครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ NissanNAVARA NP300 คันนี้ครับปี 2019 นะครับเป็นตัว 2.5 ตัว S เป็นตัว standard ของเขานะมาในโคมไฟหน้าคือจริงๆโคมไฟหน้าปกติหลอดไฮโดรเจนธรรมดามากนะครับกระจังหน้าเป็นแบบ ไฟเบอร์สีเทานะครับยังไม่ได้เป็นตัวแบบโครเมียมเงาๆนะค่อนข้างที่จะเดิมทุกอย่างเดิมหมดทางด้านหลังเนี่ยก็ บอดี้เดิมครับมีสปอยเลอร์มาอยู่แล้วนะในส่วนของ NP300 นะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังเดิมแท้ติดจากโรงงานมาเนี่ยเกือบทุกคันเลยก็ว่าได้นะครับบอดี้เดิมสวยนะสีนี่ต้องบอกว่าสีเดิมบางทั้งคันนะครับเคาะเนี่ยได้ยินเสียงเลยว่ามันบางมากนะครับทุกอย่างสีเดิมทั้งคันนะครับนี่คือในส่วนของรอบๆของ Nissan NP300 เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ตรวจเช็คด้วยว่าคันนี้นะครับมีชนหนักมีทำอะไรมาบ้างหรือเปล่ามีทำสีมาไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าดูกันครับโอเคเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะครับต้องดูสภาพเลยนะผมแนะนำให้ดูสภาพห้องเครื่องสวยมากครับทุกอย่างเดิมหมดนะไม่มีเยิ้มนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรดัดแปลงพิสดารมานะครับคันนี้สีเดิมบางทั้งคันไม่มีต้องบอกว่าทุกชิ้นทุกส่วนไม่มีผ่านการทำสีมานะครับไม่มีการถูกถอดมาซิลิโคนเดิมๆนะครับอันนี้วิธีการดูของ NP300 ผมเคยบอกไว้แล้วนะมันจะมีซิลิโคนก็ลองจิ้มดูนะถ้ามันยังนุ่มๆเนี่ยมีรอยเล็บจิกก็คือมันไม่ได้ผ่านการทำสีมานะครับถ้ามันชนหนักมาแล้วต้องทำสีโซนนี้คือซิลิโคนตรงนี้มันจะแข็งน้ำนี้เล็บจิกเข้าไปเนี่ย ยังนิ่มอยู่เลยเพราะฉะนั้นไม่ผ่านการพ่นสีมาอย่างแน่นอน นะไฟเบอร์สายยางทุกอย่างสายไฟมัดไฟเหล็กอะไรทุกอย่างนะครับขาวสวยสะอาดนะครับสีนี่ยังแต้มหัวน็อตอยู่เลยเพราะฉะนั้นคันนี้คุณมั่นใจได้เลยว่ารถใหม่มาก นะครับรถใหม่มากใหม่จริงๆนะแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีชนหนักมานะครับดูแท่นเครื่องก็รู้ว่าสวยงามสะอาดแค่ไหนนะครับลองดูมุดเข้าไปดูได้เลย นะครับ <laughs> นี่คือในส่วนของ ห้องเครื่องของเจ้า NP300 นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องใหม่ เปิดประตูมานะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าคันนี้นะครับเป็นตัว standard พื้นฐานของ NP300 แต่ออปชันผมบอกเลยว่าเป็นออปชันที่มาตรฐานนะใส่กันทั้งในตัว S และตัว E เลยทีเดียวนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มันก็จะแบบ ถ้าเป็นเบาะผ้ามันจะเรียบๆมือใช่ไหมถ้าเบาะกำมะหยี่นะครับทุกคนมันก็จะดูสากๆมือนิดนึงแต่มันจะนิ่มเหมือนตุ๊กตา แอร์แบ็ก ABS มาให้ครบนะครับแอร์แบ็กมีให้2ใบกุญแจรีโมทเครื่องเล่นก็วิทยุ CD MP3 สามารถเชื่อมต่อiPhone iPod ได้นะครับคันนี้มี6เกียร์แล้วกระจกเนี่ยปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับไม่ใช่ปรับมือนะเป็นปรับข้างปรับมองข้างเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะครับสามารถโยกได้นี่ซ้ายขวาแล้วก็โยกปรับกระจกเอานะครับกระจกไฟฟ้าเลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 15,286 กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าไมล์น้อยมากแน่นอนห้องโดยสารของ NP300 เนี่ยมันกว้างอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมมีราคาถูกๆให้เลยนะเอาไว้ใช้งานกันนะครับวิ่งงานขนคนขนของได้หมดนะนอกจาก วิทยุ CD MP3 เนี่ยอย่างที่ผมให้ดูช่วงต้นไลฟ์สดก็คือคันนี้มันมีกล้องมองหลังแล้วเป็นกล้องมองหลังแท้จากโรงงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการกะระยะนี้ค่อนข้างแม่นยำอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกล้องมองหลังผมบอกเลยว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับใช้งานไม่ซับซ้อนอะไรวุ่นวายนอกจากออปชันที่บอกไปแล้วเพิ่มเติมนะครับทางด้านหลังเนี่ยนี่ดูสังเกตดูเบาะใหม่มากนะเบาะเนี่ยถุงยังไม่ได้แกะเลยนะครับทางด้านหลังเนี่ยมันจะมีเป็นแอร์หลังด้วยให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆอ่ะกระบะแคปนะครับ ส่วนน้อยนะที่เขาจะทำแอร์หลังมาให้นะครับแต่เจ้าคันนี้ครับ NP300 เนี่ยตัวราคาไม่แพงมีแอร์หลังให้ด้วยนะทุกคนตรงนี้มีช่องแอร์มาให้แล้วนะครับนี่ เย็นนะเย็นนะ ใช้ได้เลยนะครับในทีเดียวกับออปชันที่ได้มาเยอะนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยคู่มือก็มีมาให้ครบนะครับนี่ เข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะครับแล้วคุณจะชอบ นะในส่วนของเจ้าตัวรถใช้งานถูกๆคันนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปราคาดีกว่าว่าคันนี้นะครับใหม่ๆขนาดนี้นะออปชันเยอะขนาดนี้ราคาให้อยู่ที่เท่าไหร่ครับผม NissanNAVARA NP300 ครับคันนี้ปี 2018.19 สีขาวสีเดิมรถใช้งานเลยต้องคันนี้นะครับมาในราคาที่ไม่แพงคันนี้ราคาหน้าร้านนี่ขายที่ 400,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับใครสนใจฝากเบอร์มาในคลิปวิดีโอนี้ครับผมมีส่วนลดให้ทันทีอีก 10,000 บาท เหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหราคานี้ผมบอกเลยว่าดีมากราคาดีงามพระราม 8 มากนะครับเพราะว่าคันนี้ป้ายแดงในราคา 500,000 กว่าเลยนะครับคุณจะประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยไปเป็นแสนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจทักทายกันเข้ามาได้ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนขนาดนี้ราคา399นี่ผ่อนที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทได้ใช้งานดีใช้งานทนได้รถใหม่ มือเดียวจากป้ายแดงแนะนำคันนี้ได้เลยถ้าชอบอย่าลืมนะฝากเบอร์มาเพื่อที่จะรับส่วนลดนะครับหรืออยากจะให้ทำวิดีโอรีวิวคันไหนเพิ่มเติมอีกก็แนะนำกันเข้ามาได้ในส่วนของวันนี้นะถ้าชอบอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันในการทำรีวิวของดีๆในเต็นท์ Eddy Smart Car ให้นะครับยังมีรถราคาถูกอีกเพียบจัดง่ายๆได้ทุกเคสครับรับประกันความพึงพอใจทุกคัน รถทุกคันมีรับประกันหลังการขายให้นะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถมือสองทั้งทีคิดถึงเราครับ Eddy Smart Car เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนออย่างแน่นอนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ